ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันกดไลค์กดติดตามแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและขอให้สนุกกับการรับชมคลิปขอบคุณครับ หากเรื่องนี้กระทบถึงบุคคล หรือดวงวิญญาณใด ทางทีมงานกราบขออภัยและขอขมากรรมไว้ณที่นี้ และนี่คือรายการ หลอนก่อนเล่า ชายและหญิงที่นับรวมกันได้3 คนได้มายืนอยู่ที่หน้าบ้านของใครบางคนก่อนที่ลุงชายแก่จะได้พูดขึ้นมาว่าอาจารย์เทพอยู่ไหมและสักพักชายที่ร่างกายกำยำซ้ำอย่างไร้ทรงผมได้เดินออกมาข้าอยู่นี่แล้วมีอะไรให้ข้าช่วยเหรอช่วยเมียข้าด้วยนะอาจารย์เทพไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ยเมียเองไม่เป็นไรหรอกแต่ว่านางหนูนี่ล่ะท่าทางไม่ค่อยสบายใจเลยนะหน้าตาของหญิงสาวบ่งบอกถึงความเครียดก่อนที่ชายที่ไร้ผมจะได้พูดออกมาว่างั้นข้าขอจับยามสามตาก่อนนะว่าแล้วก็ทำนิ้วมืองึกงึกงักงักเหมือนว่าจะนับเลขหรือว่าอะไรบางอย่างเองก็ปกติดีนะแต่ที่บ้านของเองนะมันไม่ปกติเมื่อได้ยินอย่างนั้นหญิงสาวก็มีรอยยิ้มออกมาบ้างรวมไปถึงหน้าตาของตาเฒ่าที่บ่งบอกว่าเชื่อคำพูดของอาจารย์ก่อนที่จะได้คิดในใจว่าข้านึกแล้วอาจารย์ต้องเป็นเทพสามตาแน่ๆเห็นทุกอย่างขนาดนี้เอาละอย่ามัวเสียเวลาเลยรีบขึ้นมาบนเรือนเถอะเดี๋ยวข้าจะทำพิธีให้และเมื่อได้อยู่ต่อหน้าของอาจารย์เทพสามตาชายแก่และหญิงสาวก็ได้พร้อมใจกันนั่งลงไปยกเว้นหญิงชราที่ยืนค้ำหัวโดอยู่ทำไมถึงไม่ยอมนั่งละเมียจ๋านี่มันไม่ใช่เมียของเองหรอกแค่วิญญาณร้ายที่มาสิงสู่อยู่ก็แค่นั้นละว่าแล้วอาจารย์เทพสามตาก็ได้สวดบริกรรมคาถาก่อนที่จะได้ไล่ผีให้กระเด็นออกไปร่างของหญิงชราที่นอนอยู่กับพื้นดูเหมือนว่ายังไม่ได้สติอาจารย์เทพสามตาจึงได้เริ่มปฏิบัติการที่สองนั่นก็คือการได้นำฝ่ามือมาทาถูทาถูที่บริเวณเหมือนจะเป็นลูกตาที่สามและก็ทำท่าฟาดลงไปบนร่างของหญิงชราใช้เวลาไม่ถึง3 นาทียายแก่ก็ได้ฟื้นขึ้นมาข้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ยและก็เป็นอันว่าเสร็จธุระของสองผัวเมียบ่าวสาวเฒ่าข้าขู่คายนะใส่ผ่านไว้แล้วก็กลับได้คราวนี้ตาเองแล้วนางหนู ดูท่าทางทุกข์ร้อนใจของเองก็ไม่ใช่อะไรหรอกข้ามองเห็นก้อนหินที่คล้ายกับพระพุทธรูปฝังอยู่ในป่ากล้วยหลังบ้านของเองขุดขึ้นมาแล้วเองก็จะดีขึ้นแม่สาวที่ได้ยินคำพูดของอาจารย์เทพสามตารีบมุ่งหน้ากลับไปที่บ้านโดยที่ไม่ลืมใส่ค่าขู่ค่าข่ายเอาไว้ในพานด้วย ได้ผลยังไงบอกข้าด้วยนะเมื่อแม่สาวกลับมาที่บ้านก็ได้เริ่มลงมือขุดและก็ได้พบกับสิ่งที่อาจารย์เทพสามตาได้บอกเอาไว้ เอาละพักเหนื่อยกันได้แค่นี้ก็คงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ว่าแต่ลุงแหบมีอะไรให้ข้ากินแก้เหนื่อยบ้างไหมเนี่ยน้ำหมักอะไรอย่างนั้นน่ะนั่นน่ะสิลุงแหบ
ไม่มีหรอกมีก็แค่น้ำฝนที่อยู่ในโอ่งนั่นแหละในวัดในวายังกล้าถามนายสมหน้า
<laughs> ข้าก็แค่แย่ลุงเล่นนั่นแหละ
โอ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกกับผมขอนมัสการลาก่อนละเนาะขอบใจพวกโยมทั้งสามมากนะเจริญพรนะโยม
ในขณะที่พูดสายตาของพระอาจารย์สมใจเกเรวโรก็ได้หันไปเห็นอะไรบางอย่างนั่นก็คือกลุ่มขบวนของผู้คนที่กำลังแห่แหนกันไปโดยที่ท่านได้สังเกตเห็นถึงความผิดปกติรวมไปถึงลุงแหบก็รู้สึกได้
ว่าแต่จะพากันไปที่ไหนกันเนี่ย
นั่นนะสิพี่ไผ่จะไปที่ไหนกันล่ะเนี่ยก็ชาวบ้านเขาแห่กันไปที่อาสมเทพสามตายังไงเล่าเห็นว่าท่านมาช่วยปัดเป่าทุกข์ของชาวบ้านเนี่ยข้ารีบไปก่อนนะ
อะไรของมันว่าเทพสามตรงสามตาอะไรเนี่ย
นั่นนะสิลูกพี่
ว่าแต่โยมแหบเห็นอะไรใช่ไหมขอรับพระคุณเจ้างั้นก็ช่วยกันสานต่อทีนะถ้าอย่างนั้นเราก็ไหว้วานให้เองสามคนทำงานต่ออีกนิดหนึ่งนะโอ้ยไม่มีปัญหาลุงแหบขอแค่บอกมาเถอะงั้นพวกเราเตรียมพร้อมแปลงร่างกันได้
พวกข้ารอมานานแล้วลูกพี่ได้เวลาฮีโร่อีกแล้วสินะ
ณที่อาสมองค์เทพสามตาชายที่หน้าตาเหมือนคนดี 4.0 ก็ได้พูดออกมาว่า
ทุกร้อนเมื่อไหร่ก็แวะมานะ
การได้พูดส่งแขกจากอาสมเป็นชุดสุดท้ายแต่ดูเหมือนว่ายังไม่ท้ายสุดท่าทางและหน้าตาของไอ้คนดี 4.0 ดูเหมือนว่ากำลังตกตะลึงอะไรบางอย่างโอ้ยมองอะไรหรือเจ้าพ่อหนุ่มไม่เคยเห็นคนสวยหรือไงเหรอ
นั่นนะสิไม่เคยเห็นละสิท่า
การมาเยือนของสาวๆกลุ่มสามสมทำให้ไอ้คนดี 4.0 นั้นวางตัวไม่ถูกบอกแขกให้ขึ้นมาบนนี้ได้แล้ว
อาจารย์เรียกขึ้นไปข้างบนได้แล้วสาวๆ
จากนั้นคณะของสาวสามสมก็ได้ขึ้นมาอยู่บนอาสมเรียบร้อย มีทุกข์ร้อนอะไรให้ข้าช่วยเหรอ
แหมทำเป็นหลับตานี่มันเอาดินสอพองกับถ่านมาทาหรือไงวะเนี่ย
โอ้ยองค์เทพรู้ได้ยังไงว่าพวกอีฉันเดือดร้อนล่ะเนี่ยว่าจะมาให้องค์เทพสามตาใบ้เรื่องตัวเลขให้หน่อยละจะคะข้าช่วยเรื่องพันนั้นไม่ได้หรอกโอ้ยถ้างั้นช่วยทำของใส่เจ้ามือได้ไหมทั้งเลขอัดทั้งจ่ายครึ่งเต็มหน้ากระดาษไม่รู้ว่าจะเอาเลขตัวไหนมาแทงแล้วเนี่ยขอข้าคิดดูก่อนนะแล้วไอ้คนข้างหลังล่ะโอ้ยอีนี่มันขี้อายจ้ายิ้มเป็นนางสาวไทยได้อย่างเดียวละแล้วแม่สาวหน้าขาวนี่เรามีปัญหาอะไรไหม
อีฉันไม่มีหรอกองค์เทพข้าไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้เท่าไหร่นะมาเป็นเพื่อนมันเฉยๆ
ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้ว
หลังจากที่ได้สอบถามองค์เทพสามตาแล้วทั้งสามสมก็ได้ขอตัวลากลับ
ตอนนี้ไม่เชื่อเดี๋ยวต่อไปได้เชื่อแน่
เสร็จธุระกันแล้วเหรอจ้าสาวๆพวกฉันกลับก่อนแล้วนะว่าแต่พวกเรามาทำไมกันเนี่ยไปสมถึก
ไอ้สมหน้าเดี๋ยวเองก็ได้รู้นะ เองทั้งสองได้เวลาทำงานแล้ว
พร้อมอยู่แล้วลูกพี่นอกจากจะมีไอ้คนดี 4.0 แล้วยังมีไอ้ดำใหญ่ที่พร้อมจะออกปฏิบัติการครอบงำโดยที่มันทั้งสองได้แบ่งหน้าที่กันทำเรื่องฝังกบเนี่ยไว้ใจข้าส่วนทางด้านของสาวสามสมก็ต้องแยกย้ายกันไป
โอ้ยเอ็งรีบกลับบ้านไปเลยนะไอ้สมหน้าลุงแหบแกต้มไก่รอเอ็งอยู่นะ
รู้เรื่องลูกพี่และทั้งสามก็ต้องแยกย้ายกันไปเพียงแต่ว่าไอ้สมหน้าก็ไม่รู้เรื่องว่ามีเพื่อนกลับไปด้วยและทันทีที่ไอ้สมหน้าได้กลับมาที่ทำการแก๊งสามสมก็ได้พบกับลุงแหบดังที่ว่าลุงแหบนี่รู้ใจข้าอยากกินต้มไก่อยู่พอดี
ต้มกงต้มไก่อะไรของเองวะฮะ
อ้าวแล้วลุงแหบมาทำไมล่ะเนี่ย
ก็มารอจับไอ้ตัวที่อยู่บนคอของเองยังไงเล่า
โธ่ข้าก็ว่าแล้วทำไมมันหนักๆแล้วทำไมมันมาขี่คอข้าล่ะเนี่ย
ก็ผีพวกนี้มันชอบจับคู่ไอ้คนที่ไปเป็นคู่น่ะมันไม่สนใจหรอก
ถ้าอย่างนั้นพี่สมถึกก็หลอกข้าไปเป็นเหยื่อนะสิ
เหยื่อมันก็ต้องเสี่ยงอยู่แล้วล่ะนะ
พูดจบลุงแหบก็ได้สวดบริกรรมคาถาเรียกให้ผีตนนี้ลงไปอยู่ในหม้อ
ทางนี้เรียบร้อยส่วนทางไอ้สมถึกจะเป็นยังไงบ้างนะโอ้ยจะไปไหนเหรอเจ้าพ่อหนุ่ม
ข้าก็ไปทำธุระมานะสิ
แล้วทำไมต้องใส่หน้ากากด้วยล่ะไอ้สมตุ๋ยหมดเวลาเล่นละครแล้วรีบจัดการมันเลย
ได้เลยลูกพี่เรื่องสอบสวนข้าถนัดอยู่แล้วเอ็งจะสอบสวนหรือเอ็งจะสวนอะไรข้าล่ะเนี่ย
ถ้าเอ็งไม่รีบคายความจริงออกแล้วก็เอ็งโดนสวนแน่
และความจริงจากไอ้คนดี 4.0 ก็ต้องถูกเฉลยออกมาลูกพี่ให้เอาของไปฝังไว้นะจะได้ทายถูกไงแล้ว
โอ้ยมันเป็นแบบนี้นี่เองล่ะเนาะไปพวกเราไปที่อาสมรีบไปกระชากหน้ากากไอ้เทพสามตาจอมปลอมนั่นกัน
ไม่นานนักคณะของแก๊งสามสมก็ได้มาถึงอาสมของเทพสามตา
โอ้ยเทพสามตาเจ้าคะมาช่วยอีฉันหน่อยเร็วข้าบอกแล้วว่าเองจะต้องกลับมาหาข้าแล้วเองไปนั่งทำไมบนพื้นนะฮะ
ลูกพี่มันรู้ความจริงหมดแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้นะไอ้โหงพลายออกมาจัดการพวกมันให้หมด
ถ้าหมายถึงไอ้ตัวที่ชอบไปนวดบ่าให้เขาก็อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะเมื่อเข้าใจสถานการณ์องค์เทพสามตาก็รับรู้ได้ทันทีจึงได้แต่คิดในใจว่า
ขืนอยู่ตรงนี้ชาวบ้านได้มากระทืบข้าแน่ลูกน้องข้ายังไม่หมดเว้ยมองดูข้างหลังเองสิ
มีแต่ควายเท่านั้นแหละที่เชื่อคำพูดของเองนะการปล่อยมุกของเทพสามตาหวังจะได้หนีต่อซึ่งก็ดูว่าลุงแหบจะเดาได้ไม่ยากแต่ส่วนทั้งสามสมกลับตรงกันข้าม
โอ้ยไม่เห็นมีนี่นา
นั่นน่ะสิลูกพี่ไม่เห็นมีใครสักคน
โอ้ยข้าละปวดหัวกับพวกเองจริงๆมันหลอกเองหนีไปแล้วนั่นนะโอ้ยหลอกกันตั้งหากแล้วเนี่ยอย่างนี้ต้องตามไปเก็บงานให้จบ
ค่ำมืดและพวกเองไม่ต้องตามหรอกช่วยไปกระจายข่าวให้ชาวบ้านมันก็คงหากินแถวนี้ไม่ได้แล้ว
น้อยเจ็บใจมาหลอกกันได้เจอครั้งน่าจะตบให้ลูกตาที่สามหลุดเลย กว่าจะหนีพวกมันมาได้เจ็บใจนัก
หนีอะไรมาเหรอไอ้หนุ่มมีอะไรให้ข้าช่วยไหมตัวเท่าลูกหมาหรือจะมาช่วยข้าเหรอถ้างั้นก็หันไปมองข้างหลังสิว่าใหญ่พอไหม
มุกนี้ยังกล้าเล่นกับข้าเหรอเองต่างหากที่ตัวเท่าลูกหมาท่าทางเหมือนจะเป็นคนมีวิชา ขอดูดของหน่อยแล้วกันนะ
ว่าแล้วเทพสามตาก็ถึงกับทรุดลงไปบนพื้นก่อนที่จะได้ถูกดูดของอย่างว่าและกระบวนการและขั้นตอนก็ได้สำเร็จอย่างรวดเร็ว
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่นาว่าแล้วก็ลืมถามว่ามันหนีอะไรมาลูกพี่
ช่างมันเถอะไออ่อนเอ้ยหน้าที่ของเองคือช่วยข้าตามหาคนที่มีแผลบนตาเหมือนข้านี่แหละแต่ว่าตาของมันยังมองเห็นทั้งสองข้างไม่เหมือนข้า
งั้นก็รีบไปกันเถอะลูกพี่
พูดจบชายทั้งสองที่ได้บังเอิญโผล่ออกมาและทำให้เทพสามตาต้องกลายเป็นคนบ้าภายในไม่ถึง5 นาทีอีกทั้งในมือของชายแก่ที่เหมือนมีเพลิงไฟอัคคีอยู่ด้วยหนำซ้ำลักษณะที่ทั้งสองกำลังตามหาคลับคล้ายคลับคาว่าจะเป็นพระอาจารย์สมใจเกเรวโร และสำหรับวันนี้ผมน้าแหบหลอนก่อนเล่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีเวลา 3 ทุ่มโดยประมาณขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชม สวัสดีครับ
ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ